สวัสดีค่ะ หนูชื่อเก๋จิตยา เป็น LC Isuzu มหานครศรีนครินทร์นะคะ วันนี้หนูจะมาแนะนำ Mu-X Ultimate ซึ่งตอนนี้จะมี 3 สเปคให้เลือก ให้ลูกค้าเลือกนะคะ มี 1.9 3.0 และ 3.0 4D แล้วก็หนูจะพามาเริ่มต้นที่ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ LED Projector ออกแบบ Aero Signature เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถ ต่อมาก็จะเป็น ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ดีไซน์ออกมาแบบใบพัดนะคะ แล้วก็มาดูในตัวรถกันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่พวงมาลัยนะคะ สามารถควบคุมปุ่มเสียงได้ด้านข้าง เพิ่มลดเสียงได้ แล้วก็หน้าจอขนาด 9 นิ้ว รองรับมือถือระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทาง Navigator แอร์เป็นแอร์ ออโต้ควบคุมอิสระซ้ายขวา สะดวกสบายมากขึ้นด้วยระบบเบรกออโต้โฮ และปลอดภัยมากขึ้นด้วยระบบกล้องคู่หน้านะคะ ช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ในระบบนี้ยังมีระบบ Adaptive Cruise Control สามารถหยุดและออกตัวตามคันหน้าได้ ในรุ่นนี้ ยังมีเปิดปิดฝากระโปรงท้ายได้ด้วยระบบออโต้นะคะกดตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดแล้วกดตรงนี้ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะมาทดลองขับ เรามี รถให้ทดลองขับนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อหนูมาได้นะคะธีรชยาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ